จริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยถามว่าจะแย่งงานเราไหมคงไม่ เขาคงเป็นลักษณะของผู้ช่วยเรามากกว่า เอ่อแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีค่ะ งานประเภทไหนที่เราพึงต้องระวังอันนี้จะต้องให้ความรู้กับคนเลย ก็คือว่างานที่เป็นรูทีนทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำโดยที่ไม่จำเป็นต้องคิดหรือต้องครีเอทีฟเลย สิ่งเหล่านี้มันถูกเครื่องจักรมาแทนได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องปรับตัวเนาะ เราไปทำอะไรที่มันมีมูลค่ามากกว่าในการ create พวกงานที่มันต้องใช้ความคิดนะคะในการควบคุมหรืออะไรพวกนี้นะคะ จะดีกว่าเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วเรายังยังขาดคนที่ทำงานในมิติอื่นๆน่ะ ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องรูทีนซ้ำๆ ซึ่งก็ให้ เครื่องจักรให้หุ่นยนต์เขาทำงานแทนเราไปเถอะ เราก็จะได้หนึ่งทั้งปลอดภัยด้วยสองก็คือไม่เหนื่อยด้วย เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้า ขายออนไลน์มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยระบบหลังบ้านของออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยเริ่ม เอ ไอ ใส่เข้าไปนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่น เขาจะวิเคราะห์เลยค่ะว่าลูกค้าเราหนึ่งคนเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์แล้ว ดูแล้วตัดสินใจสุดท้ายจะซื้อเนี่ยใช้ระยะเวลานานขนาดไหนงั้นข้อมูลหรือ Data เหล่านี้ เอ ไอ ช่วยในการวิเคราะห์และทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนได้ว่าต่อไปเนี่ยทางด้านการตลาดเราควรจะต้องทำยังไงให้เขาตัดสินใจในการที่จะซื้อ product เนี่ยแล้วก็จ่ายเงินให้สั้นที่สุด การช่วยบริหารจัดการนักท่องเที่ยวนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเราสามารถมีข้อมูลมาให้ เอ ไอ เนี่ยได้เรียนรู้นะคะ รู้พฤติกรรมว่าใครประเทศไหนอายุกี่ปี โซนไหนที่มาเที่ยวบ้านเรา แล้วใช้จ่ายสเปนแบบไหนนะคะ เป็นเงินสดหรือเป็น cashless หรือเป็นบัตรนะคะ ใช้ในโซนไหนมากอย่างน้อยอย่างไรเนี่ย ทำให้เราเรียนรู้พฤติกรรมของเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจัด service หรือว่าการให้บริการเนี่ยให้ถูกใจหรือตรงใจเขามากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยในหลายๆโรงแรมเริ่มขาดแคลนแรงงานแล้วค่ะ การใช้หุ่นยนต์ การใช้ระบบอัตโนมัติ ทำให้จำนวนคนที่หน้างานของโรงแรมอะค่ะลดลงเข้าไปถึงเช็คอินก็อาจจะแค่เพียงเป็นระบบอัตโนมัติผ่านบัตรอย่างเดียวเลย แล้วก็ทุกอย่าง control ใช้คนให้น้อยลง จริงๆเราอยากเน้นในเรื่องของอันดับแรกเลย การที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยหรือประชาชนสามารถได้รับสวัสดิการการรักษา สุขภาพการแพทย์เนี่ยให้เท่าเทียมนะคะ เราต้องยอมรับว่าบุคลากรทางด้าน พยาบาลและการแพทย์เนี่ยเรามีจำกัดมากๆจริง เอ ไอ เข้ามาช่วยปลดล็อกได้ มันจะมาช่วยล่นระยะเวลานะคะ แล้วก็ลดภาระงานของคุณหมอคุณพยาบาล ตัวอย่างเช่น เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับในเรื่องของการหา มะเร็งเต้านมนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราเอ็กซเรย์ปุ๊บผ่านฟิล์มเนี่ยรอ สาม เดือนกว่าจะอ่านผลได้นะคะ แต่ถ้า เอ ไอ มัน หนึ่ง วินาทีได้เลย เราอยากจะทราบว่ามันมีสมุนไพรไทยตัวไหนที่มันมีองค์ประกอบของสารในการที่จะไปจับเซลล์มะเร็งเนี่ยแล้วให้เขาสามารถรักษาให้เฉพาะคนเฉพาะโรคได้ สิ่งเหล่านี้ เอ ไอ ช่วยได้หมดค่ะ ด้านอื่นอย่างเช่นการเกษตร จริงๆแล้วการเกษตรเนี่ยเราค่อนข้างกังวลเรื่องของแรงงาน โดยเฉพาะกลุ่ม รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มจำเป็นต้องเฟดเอาละแก่ตัวละนะคะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็เกิดน้อยลงนะการใช้เครื่องจักรนะคะ robot พวก automation ต่างๆที่มี เอ ไอ อยู่ข้างในเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในอนาคตอันใกล้ เพราะฉะนั้นการทำเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ หนึ่ง เราสามารถมีความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมากเพียงพอนะคะ สอง ก็คือการรับมือกับ climate change ถ้าเกิดเราเอา เอ ไอ มาเรียนในเรื่องของพฤติกรรมการเติบโตของพืชของสัตว์ต่างๆเนี่ยสามารถทำเป็นระบบ control เพราะฉะนั้นในการเพาะเลี้ยงแบบพวกที่เรียกเรียกว่า Smart Farm Precision Farm หรือ Closed Farm เนี่ยเราก็สามารถที่จะผลิตเหล่านี้ได้ ในเรื่องของความสะดวกความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนเลยก็คือ เอ ไอ มันจะมาคู่กับกล้อง ซี ซี ที วี การที่เราสามารถจะดูในเรื่องของ Face คุณตำรวจมีฐานข้อมูลผู้ร้าย คนร้าย ใส่เข้าไปในระบบ เอ ไอ ช่วยสืบค้นให้ได้ เจอแล้วก็อยู่ที่กล้องไหนพิกัดไหนก็สามารถที่จะแจ้งเตือนให้สามารถเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้าไปดูแลหรือว่าไประงับการก่อเหตุ มันจะทำให้ชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของเราเนี่ยก็จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น